ต่อไปเป็นการยกโครงครั้งที่สองนะครับ ของทีมงานวัยรุ่นโครงหลังคาซิ่ง ฝั่งตรงข้ามอบต.หนองกรุงแกดำนะครับ นี่ก็กบใหญ่ครับ กบใหญ่ผาแดงนะครับสี่ทิศบุรพา <laughs> กับบรรยากาศ4 โมงเช้าครับ จะเข้า5 โมง